วันนี้หลวงปู่และพระสายัน นำของที่ได้รับจากการบิณฑบาตเมื่อตอนเช้า เนื่องจากวันนี้เป็นวันพระ วันพระและเป็นวันแม่แห่งชาติ ได้รับนิมนต์ไปรับบิณฑบาตที่ชุมชนบ้านแป้น ก็ได้อาหารมา หลายกระสอบอยู่ ก็นำ หลังจากได้ฉันแล้วก็ อาหารส่วนที่ฉันไม่หมด หรือว่ามีมากเกินไปก็นำมา มอบให้กับผู้ป่วย ผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งชื่อใน ชื่อในนะ ซึ่งอยู่ตำบลโป่งดอนอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง อ่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงมานานแล้วครับ ก็นำวันนี้ได้นำอาหารมาเป็นอาหาร ของสุก มีอาหารสำหรับรับประทานได้ในวันนี้ ก็ มามอบให้ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงอำนวยอวยชัยให้คุณโยม ผู้ป่วยนี้จงได้หาย จากโรคภัยไข้เจ็บ โดยเร็ว แล้วก็ขอบุญกุศลทั้งหลายที่คุณโยมทั้งหลายได้ร่วมทำบุญใส่บาตรมา ให้กับพระสงฆ์นำมาเป็นทานต่อไปก็ได้ทั้งวันนี้ได้ทั้งบุญและได้ทานก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญ กุศลจงอำนวยอวยชัยให้ทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านเทอญ สาธุสาธุสาธุ
ไอ้ไฟเดียวมันกำลังไปเหมือนใด